สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีพฤษภหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ ช่องนี้จะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนนะคะ ถึง 21 พฤษภาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทาง แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะดีกว่านะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ดวงกลางของคุณคือ The High Priestess ค่ะ Judgment The Emperor 7 ไม้เท้าค่ะ 7 ถ้วยนะคะ Nine of Cups King of Pentacles The Fool The Devil แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายนะคะ เป็น King of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะในเดือนนี้นะคะ คุณเองนะคะจะมีโอกาสในการ เป็นผู้นำนะคะ มีโอกาสหยิบยื่นเข้ามาหลากหลายนะคะเหตุต้องระวังนะคะก็คือเรื่องของมือที่ 3 ค่ะ แล้วก็การทำงานเนี่ยมากเกินไปนะคะ งานอาจจะเข้ามาพร้อมๆกันได้ค่ะ ในด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ Devil ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีงานค่อนข้างหนักนะคะ บางคนอาจจะขาดเวลาในการขาดเวลาเป็นส่วนตัวได้เลยอะค่ะ Devil บ่งบอกถึงพันธนาการเนาะ มีอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะไม่ค่อยมีเวลาในการมาปลีกตัวมาทำอย่างอื่นนะคะ งานอาจจะค่อนข้างหนักนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องแบบเป็นห่วงตลอดเวลาค่ะ เหมือนปล่อยไปไม่ได้เลยนะคะ The Fool ขึ้นมาลูกตาลมองว่าคุณเองนะคะ อาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ โอกาสในการทำงานนะคะ งานใหม่ก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่รองานนะ ตัวของ King of Pentacles บ่งบอกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ การงานและการเงินของคุณนะคะ งานหนักก็จริงแต่เงินเข้ามาเป็นก้อนๆเนาะค่อนข้างดีนะคะสำหรับชาวราศี พฤษภนะ แต่มองว่าคือช่วงของที่ผ่านมาค่ะงานมันหนัก มันเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าเงินที่มาเนี่ยมันก็คุ้มค่าสำหรับคุณ The High Priestess เป็นใบตรงกลางค่ะ ลูกตาลมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ ช่วงนี้เซนส์ของคุณจะดีมากๆนะคะ The Emperor ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำนะคะ อาจจะต้องใช้เซนส์มาช่วยในเรื่องของการงานเข้ามาด้วยนะ 7 ถ้วยแล้วก็ 7 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองนะคะจะมีโอกาสเข้ามาหลากหลาย จนบางทีคุณเองค่ะขาดการโฟกัส การงานนะคะเข้ามาพร้อมๆกัน สิ่งที่คุณควรจะทำจริงๆแล้วอะค่ะ คือเรียง priority เนาะว่าอันไหนที่คุณควรทำก่อน สมมติ business เข้ามาหลายๆอย่าง มีไอเดียอยากหลากหลายที่ ที่ต้องการที่จะทำอะค่ะเรียงดูว่าอันไหนที่เราจะสามารถทำได้ก่อนทำได้หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้หรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เข้ามาพร้อมๆกันอะมองในอีกมุมนึงค่ะเรียงลำดับค่ะว่าวันไหนเราต้องจ่ายอะไรบ้างนะคะจะได้ไม่ลืมเนาะ Judgment ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่านะคะสิ่งที่คุณทำมาตลอดค่ะมันจะเกิดผลกับคุณได้นะคะ Nine of Cups แล้วก็ตัวของ King of Cups เป็นใบสรุปค่ะลูกตาลมองว่าการงานแล้วก็การเงินของคุณในเดือนนี้เนาะมันมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะคะคือการเป็น King of Cups เนี่ย คุณเป็นผู้นำมาใช่คุณต้องนำหลายๆคนเลยค่ะแล้วก็คุณจะมีภาวะที่เป็นแบบเจ้านายสาย support อะค่ะหรือว่าตัวคุณเองค่ะอาจจะต้องดูแลหลายๆคนเข้าไปพร้อมๆกันความใจดีของคุณนะคะเป็นสิ่งที่ดีแต่บางทีอะค่ะบางครั้งมันฝังไปด้วยความโลเลคุณอาจจะต้องโฟกัสมากขึ้นนะคะแล้วตัวของ Emperor ขึ้นมาด้วยแต่มองว่าคุณเองค่ะต้องโฟกัสไปที่งานมากขึ้นนะคะการที่คุณเป็น King of Cups อะแต่ว่ารู้สึกว่า คุณเองอะจะแบบเหมือนกับช่วยเหลือคนอื่นจนบางทีอะเอ็นดูเขาก็ต้องระวังเอ็นเราขาดด้วยเนาะจริงๆเดือนนี้ค่ะถ้าแบบเป็นลูกน้องเขาอะตัวของEmperor แล้วก็ King of Cups ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่าผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนมีปัญหาอะไรค่ะเข้าไปหาผู้ใหญ่ได้นะคะก็คอยช่วยเหลือคุณดีนะคะการเงินเดือนนี้ก็ดูค่อนข้างไปในทิศทางที่มีโอกาสเข้ามาหลากหลายนะคะถ้าช่องทางในการลงทุนนะคะก็ต้องอยากให้ลองโฟกัสมากขึ้นแล้วก็ค่อยเลือกอีกทีนึงนะคะด้านการเรียนนะคะน้องๆชาวราศีพฤษภค่ะช่วงที่ผ่านมา The Devil ขึ้นมาเนาะน่าจะค่อนข้าง มีพัฒนาการเนาะอาจจะมีการสอบกันการที่ทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าต้องติดขัดต้องแบบอยู่กับมันมากๆนะคะบางคนอาจจะมีสอบหลายตัวก็ได้นะตัวของ Devil ขึ้นมาค่ะช่วงที่ผ่านมาน่าจะหนักหน่วงอยู่นะแต่ถามว่าเราทำได้ไหม The Fool นะคะตัวของ King of Pentacles พี่ตามมองว่า โอกาสทำได้มันมีนะคะแต่ช่วงที่ผ่านมามันอาจจะเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่เราแบบจะขาดความเป็นอิสระไปหน่อยนึงเท่านั้นเองนะคะ The High Priestess ขึ้นมาในเดือนนี้นะคะพี่ตามมองว่าเซนส์ของเราจะแรงค่ะการสอบการที่เราทำข้อสอบอะไรไปเนี่ยพี่ตามมองว่าโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างดีเนาะ The High Priestess ขึ้นมานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ The Emperor แล้วก็ King of Cups ขึ้นมาเนาะการสอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่ตามมองว่าออกมาในทิศทางที่ดีเนาะออกมาในทางที่ค่อนข้างที่จะได้ผลดีมากๆค่ะ The Judgment เนี่ยมันบ่งบอกว่ามันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราแต่พี่ตารู้สึกว่ามันออกมาในทิศทางที่ดีเนาะมีโอกาสที่จะแบบสอบได้สอบผ่านค่อนข้างเยอะหรือว่าสอบชิงทุนแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะคะช่วงนี้นะคะ7ถ้วยแล้วก็ตัวของ7ไม้เท้าขึ้นมาค่ะพี่ลูกตามองว่าช่วงนี้ค่ะถ้าเปิดเทอมใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีโอกาสมีงานเข้ามาหลากหลายเราเองยังอาจจะขาดการโฟกัสหรือว่ารู้สึกว่ายังจับจุดไม่ได้ก็ได้นะตัวของ7ไม้เท้าขึ้นมาค่ะมันบ่งบอกว่ามันเข้ามาพร้อมกันค่ะทั้งงานทั้งกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นลักษณะนั้นก็ได้เนาะอย่างถ้าใครเข้ามหาลัยใหม่ๆอะค่ะก็อาจจะยังแบบ ปรับตัวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะพี่ตามมองว่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราอยู่แล้วนะคะยังไงอ่ะเราก็จะผ่านพ้นมันไปได้แต่ขอให้เราอ่ะตั้งสติกลับมาโฟกัสก่อนค่ะเรียง priority ก่อนนะว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญอะไรเป็นสิ่งจำเป็นนะคะก็สามารถผ่านพ้นไปได้ค่ะสำหรับเดือนนี้ด้านความรักนะคะคนโสดเดือนนี้ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะมีคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะหรือว่าจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรเข้ามาได้นะคะแล้วก็ราศีเมษได้ราศีกุมได้เหมือนกันนะคะมีโอกาสเข้ามาหลากหลายเลยนะคะในตัวของ7ไม้เท้า7ถ้วยเนี่ยบ่งบอกเหมือนกันค่ะว่าอาจจะมีคนเข้ามาคุยมากกว่า1คนนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมานะคะหรือว่าอาจจะเป็นถ้าในพูดในเชิงว่าแบบอดีตชาติอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นเนื้อคู่ที่เคยเจอกันนะคะโอกาสในการเจอเนื้อคู่เนี่ยมันมีแต่ว่าดูมันแบบเดือนนี้มันเหมือนกับมีความคลุมเครืออยู่อาจจะมีคนเข้ามาหลายคนนะคะก็ลองพูดคุยดูนะคะมีคนที่จะมาหยิบยื่นความรักให้เราอะค่ะคือเดี๋ยวนี้คือการที่มีคนคุยมากกว่า1คนไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะไม่ได้บอกว่าให้มีแฟนหลายคนนะแต่ว่าให้ค่อยๆสแกนค่ะกลับมาโฟกัสว่าคนแบบไหนที่เราอะค่ะชอบคนแบบไหนที่เราควรจะเปิดโอกาสให้เพราะว่าดวงมันมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะสำหรับคนโสดนะด้านความรักนะคะคนมีคู่เนาะช่วงที่ผ่านมานะคะเดวิลขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีมือที่3เข้ามาได้นะคะหรือว่าจะมีโอกาสที่ จะมีภาวะหึงหวงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะตัวของ7ถ้วยแล้วก็7ไม้เท้าขึ้นมาค่ะตาลรู้สึกว่าคุณกับคนรักของคุณอาจจะมีคู่แข่งเข้ามานะคะมันเหมือนกับมีช้อยส์เข้ามาหลากหลายหรือว่าตัวคุณเองค่ะช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหมือนกับการใส่ใจการดูแลกันและกันนะคะมันอาจจะยังดูน้อยดูแบบบางคนอาจจะแบบน้อยใจได้เนาะเพราะว่ามันเหมือนกับไม่ได้โฟกัสที่เรามากพอนะคะ Judgment ขึ้นมาค่ะตาลมองว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจเนาะว่าจะไปในทิศทางไหนได้แต่รู้สึกว่านะคะ The High Priestess King of Pentacles The Emperor แล้วก็ตัวของNine of Cups King of Cups ขึ้นมาแต่มองว่ายังไงก็ยังไปต่อกันนะคะคือถ้าใครเนี่ยเคยแบบมีมือที่3เข้ามาแต่มองว่าคุณสามารถแก้ไขไปได้ค่ะถึงคุณจะมีคู่แข่งคุณจะมีความไม่พร้อมอะไรก็แล้วแต่ค่ะคุณยังมีความรักให้กันอยู่นะคะฉะนั้นนะคะการที่ ดูดวงแบบนี้มันจะเป็นลักษณะ general reading แต่ไม่อยากให้เอาคำทำนายเนี่ยไปทะเลาะกับแฟนเนาะเพราะว่าไพ่ใบหนึ่งก็แปลได้หลากหลายในอีกมุมนึงอะค่ะต้องระวังภาวะในการหึงหวงกันค่อนข้างมากนะคะการที่เราต้องจับผิดอะไรอะค่ะมันไม่ได้เป็นผลดีอะไรกับเราเนาะตัวของ Nine of Cups แล้วก็ King of Cups ค่ะลูกตาลมองว่านะคะคุณจะต้องใช้ความรักเข้าไปแก้ไขนะคะคุณจะต้องเอาดูแลเอาใจใส่เขาให้มากขึ้นนะคะช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหมือนกับ อาจจะไม่ได้โฟกัสที่เขามากพอ แล้วมองว่าบางครั้งอะค่ะ การที่เราอะละเลยคนรักของเรา มันก็เปิดช่องให้มีโอกาสที่คนอื่นจะเข้ามาได้นะคะ วันที่เราเจอเรื่องแบบนี้เข้ามาค่ะ ลูกตาลอยากให้ทุกคนมองว่าอะไรที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอ บางคนบอกพี่ตาลคะมันจะแบบดีได้ยังไงในเมื่อแบบแฟนแบบมีคนอื่นหรือแอบคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ บางครั้งอะค่ะ การที่มีเหตุแบบนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่วัดใจเราว่าเรายังรักกันมากแค่ไหนนะคะ และอีกอย่างนึงเนี่ยเราขาดการใส่ใจเขาไปหรือเปล่า แต่พี่ตาลรู้สึกว่ามันยังไปต่อกันได้นะ ตัวของNine of Cups King of Cups เนี่ยบ่งบอกว่าเติมความรักเข้าไปนะคะ เติมความรักเข้าไปค่ะ มองไปถึงอนาคตว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ Devil เนี่ยในมุมอีกมุมนึงอ่ะมันเป็นความรักที่ลุ่มหลงกันมากเกินไป รักของเรามันไม่พอดีค่ะ พอเวลารักที่มันน้อยเกินไป เราควรจะเติมให้มันเต็ม พันไหนที่รักมันมากเกินไป เรากลับมาอยู่ที่ตัวเองด้วยค่ะ รักใครก็รักได้เนาะ อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ด้านสุขภาพนะคะ เดือนนี้อยากให้ ระวังเรื่องของการนั่งอะไรนานๆเนาะ การนั่งนานๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมได้ในอนาคตเนาะ หรือว่ามีอาการพวกออฟฟิศซินโดรมได้ มันจะปวดบ่าปวดหลังปวดตัวอะไรเงี้ยค่ะ คือการที่นั่งนานๆน่ะไม่แปลกแล้ว เพราะช่วงนี้หลายคน work from home แล้วก็เหมือนกับต้องแบ่งเวลาดีๆอะ ตาลรู้สึกว่าตัวของ7ถ้วย7ไม้เท้ามันบ่งบอกว่าเราเองอาจจะขาดการดูแลตัวเองมากพอ บางคนแบบไม่แบ่งเวลา นึกออกไหม ตื่นมาลุกขึ้นมาทำงานเลยอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่ยาวนั่งอยู่ที่เดิมนานๆอะไรเงี้ย จริงๆต้องแบ่งเวลาออกไปแบบเดินบรรยากาศแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรเงี้ย ไม่งั้นอ่ะมันเหมือนมันทำให้แบบเหมือนร่างกายมันไม่ได้รีแลกซ์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันเหมือนเวลาออกกำลังกาย เวลากิน เวลานอนอะไรเงี้ยค่ะ ต้องแบ่งดีๆนะคะ Devil ขึ้นมาค่ะ ระวังการที่เราอะค่ะ นั่งนานๆเกินไปนี่แหละ หรือว่าเราทำอะไรหนักๆ งานนานเนาะ ทำงานหนักเงี้ยค่ะ Devil ขึ้นมาค่ะ หลายคนเนี่ยก็มีอาการในการเสพติดอะไรบางอย่างนะ ตันเคยเจอเนี่ยคือคนที่ได้ Devil เนี่ยเสพติดยานอนหลับ หรือว่าเสพติดในส่วนของ เรื่องของเหล้า กินเหล้าก่อนนอนอะไรค่ะ เพราะมีความเครียดค่อนข้างมาก แต่ว่า สิ่งที่แนะนำจริงๆแล้วอะค่ะ คือเราต้องหาวิธีการในการแบบ หาทางออกให้ตัวเองอะในวิธีการอื่นเนาะ ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ บางคนถ้านอนไม่หลับจริงๆอะ ลองเปลี่ยนเป็นการฟังเพลงใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพลงที่แบบให้เราหลับลึกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่ดีเนาะ ตัวของ เดือนนี้เนี่ยจริงๆแนะนำให้มีการรีแลกซ์นะคะ ถ้าเรานั่งอยู่แบบนานๆ นั่งแบบเราก็ไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอะThe Fool มันจริงๆมันเป็นการให้แบบเราออกเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พี่ตาลแนะนำว่าอย่างงี้ละกันค่ะ ตอนนี้ด้วยโควิดมันระบาดเนาะ อย่างน้อยที่สุดถ้าเราไปไหนไม่ได้อะลองขับรถไปวนๆอย่างเงี้ย ให้ตัวเองได้รีแลกซ์บ้าง ให้ตัวเองได้ผ่อนคลายบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เดือนนี้อยากให้ทานน้ำมากขึ้นนะคะ รักษา balance ของร่างกายค่ะ มันเหมือนร่างกายมันเหมือนกับ รู้สึกว่ามันแบบขาดการดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควรนะคะ กลับมารักตัวเองด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ด้านการทำบุญนะคะ เดือนนี้เนี่ยแนะนำเป็นการทำบุญด้วยของน้ำๆเนาะเป็นอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าการบริจาคค่าน้ำก็ได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นการทำบุญที่พวกของบ้านพักคนชรานะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของทัณฑสถานต่างๆนะคะ สถานบำบัดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณนะคะ เสริมดวงกันนะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยค่ะว่าการทำบุญนะคะ จริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยก็ได้นะคะ ขอให้เราค่ะมีจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพระในบ้าน พ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูเรามานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ